การฟื้นฟูละครหลวงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีละครหลวงขึ้นใหม่ อนุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์และเอกชนฝึกหัดละครผู้หญิงได้และอนุญาตให้ฝึกละครในได้ ซึ่งแต่เดิมละครในจะแสดงได้แต่ เฉพาะในพระราชวังเท่า
การบัญญัติข้อห้ามในการแสดงละครที่มิใช่ละครหลวง มีหกข้อ ดังต่อไปนี้ 1 ห้ามฉุดบุตรชายหญิงผู้อื่นมาฝึกละคร 2 ห้ามใช้รัดเกล้ายอดเป็นเครื่องประดับศีรษะ 3 ห้ามใช้เครื่องประกอบการแสดงที่เป็นพานทอง หีบทอง 4 ห้ามใช้เครื่องประดับลงยา 5 ห้ามเป่าแตรสังข์ 6 หัวช้างที่เป็นอุปกรณ์ในการแสดงห้ามใช้สีเผือก เว้นแต่ช้างเอราวัณ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้มีละครรำผู้หญิงในราชสำนักตามเดิม และในเอกชนมีการแสดงละครผู้หญิงและผู้ชาย ในสมัยนี้มีครูทางนาฏศิลป์ได้ชำระพิธีโขนและทูลเกล้าถวายตราไว้เป็นฉบับหลวง และมีการดัดแปลงการรำเบิกโรงชุดประเริงมาเป็นรำดอกไม้เงินทอง
ซึ่งในรัชกาลที่สี่ มีความเปลี่ยนแปลงสำคัญของนาฏศิลป์และละครไทยหลายอย่าง เช่น การให้พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการผู้น้อยและเอกชนฝึกหัดละครผู้หญิงได้ และการตั้งภาษีมหรสพขึ้นเป็นครั้งแรกเรียกว่า ภาษีโขนละคร
นอกจากนี้ยังทรงพระราชนิพนธ์บทละครขึ้นหลายเรื่อง เช่น เรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามเดินดง บทเบิกโรงเรื่องนารายณ์ปราบนนทก เรื่องพระรามเข้าสวนพิลาป บทระบำและบทเบิกโรงรำกิ่งไม้เงินทอง